ขอเชิญท่าน CEO นุชนะคะ กล่าวเปิดงานเลยค่ะ สวัสดีพี่น้อง โอ้ยจะเป็นงามงามหน่อยกว่าพี่ก่อนหน่อยนึง
กูอยากเข้าไป
พอจะพูดจริงๆตื่นเต้นเหมือนกันนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ให้ทุกคนตื่นก่อนนะคะ
คุณตื่นก่อนค่ะ
อ๋อเหรอ ค่ะวันนี้ก็ดีใจมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เสียสละเวลามาร่วมงานในวันนี้นะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็มาจากต่างจังหวัด วันนี้นะคะที่สำคัญเลยเราอยากให้ทุกคนทำความรู้จักกัน เพราะว่าเราคือทีมเดียวกันแล้วเราจะเติบโตไปด้วยกัน แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ ตั้งใจเก็บเกี่ยว ไม่ว่าจะเป็น การทำการตลาดหรือว่าจะเป็น personal brand จากพี่ออมนะคะ ทุกอย่างล้วนเป็นโอกาสที่ดีวันนี้คือ อยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าของวันนี้แล้วก็เก็บเกี่ยวกันไปให้มากที่สุดนะคะ ขอบคุณค่ะ สั่น
บอกหญิงได้ละเนาะ
นี่นะคะ บรรยากาศนะคะวันนี้ค่ะ
สมกับเป็นCEO อยู่ทองอยู่แว่แว่แว่ตอนแต่งงานจำไม่ได้ใครเนาะ
ยืนก่อนยืนก่อนเดี๋ยวก่อน เราต้องยืนตรงนี้ แล้วก็ยืนตรงเนี้ยตั้งแต่วันเนี้ยถึงจบงาน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วพอยืนเสร็จปุ๊บทุกคนก็สามารถมาถ่าย
แล้วเวลาถามอะไรให้พูดแค่
ค่ะ
มีไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยว CEO นุชจะยืนตรงนี้ให้ทุกคนนะ เป็นมาสคอตตรงนี้แล้วก็จะยืน ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญทีมผู้บริหาร
นี่นะคะ คุณเลขาค่ะ
ก็คือเป็น partner ชื่อบริษัท 4 Beauty ที่จะมาดูแลเรื่องระบบ
สวัสดีนะคะ 1,300 คนนะคะ วันนี้งานสัมมนานะคะ
กับผู้บริหารของจิตภักดีครับผม รวมผมด้วยนะ
อีดอกกูไม่เห็นกูไม่เห็นไง
เดี๋ยวให้เขาแนะนำสั้นๆหน่อยว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ห้องก็เปิดโต
บาค ห็นแล้ว
สัมมนาจิตภักดี sunscreen นะคะ
บางคนก็ เห็นแล้ว
กสิมา
ขอเริ่มต้นจากคุณแม่
บรรยากาศในงานให้เบิ่ง
คุณแม่ยืนตรงไหนตรงกลาง ตรงนี้มันจะโดนนะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับโตแทนกับ dealer ด้วยค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในผู้บริหารนะคะของจิตภักดีนะคะ ดูแลนะคะ ตัวแทนนะคะ ใครไม่รู้จักพี่ลุงบ้างเอ่ย
ผมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เพราะว่าถ้าใครไม่คุ้นพี่ลุงนี้
ตอนนี้เขากำลังไลฟ์สดงานสัมมนาอยู่ค่ะพี่น้อง
ก็ดูแลตัวแทนนะคะจากประสบการณ์ 15 ปีนะคะ
แต่ว่ามื้อนี้สิมาไลฟ์บ่อยๆ
นะคะที่เติบโตจริงนะคะ แล้วก็ตัวแทนนะคะสามารถที่จะสร้างรายได้จริง
มื้อนี้คนหลายๆค่ะ
2 วันนี้นะคะในการที่เรานะคะจะมาเรียนรู้เนาะว่าระบบตัวแทนที่ทำให้มีรายได้หลักแสนหลักล้านเขาทำยังไงเนาะใครพร้อมเรียนรู้บ้าง
ลายตาครับ พอดีว่าเห็นไหม
ยกมือครับยกมืออ่ะตบมือตบมือตบมือ
น้องถือกล้องไม่ดีเขาบอกว่าลายตาเลย
ไปตา
ไม่รู้เรื่อง
ไม่มีกดหนึ่งกดสองเนาะ
มีก่อนหนึ่งครับแม่นั่นอยู่ในซูม
ขอโทษด้วยนะคะทุกคน
ก็เดี๋ยวเรามา2 วันนี้เนาะ โดยส่วนใหญ่ก็คือมาจากต่างจังหวัด
ขอให้กิจการรุ่งเรืองได้กำไรเยอะๆนะคะรักๆขอบคุณมากค่ะ
นะคะก็อยากให้เก็บเกี่ยวนะคะไปให้มากที่สุดนะคะ บอกเลยว่า 2 วันนี้
ชื่นใจมากเลยค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะเพราะว่า
ทุกคนต้องได้อะไรไปนะคะในการที่เราไปสร้างทีมในการที่เราจะขายนะคะ
พวกเราตั้งใจกันทำโปรเจกต์นี้มากเลย
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
สำหรับใครที่บอกว่าลายตานะคะ เมื่อกี้น้องเด็กฝึกงานถือกล้องอยู่
ลำดับต่อไปครับขอเชิญโค้ชออมครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ภาพปกติแล้วนะคะ
สวยไหมครับ
ย่อนะคะ ใครเคยเจอออมก่อนนะคะ
อยากเอากล้องไว้ตรงกลางได้ไหมคะ
อุ้ยกริบเลยอะกริบ
ได้เลยค่ะ สักครู่นะคะ
ไม่ได้เป็น influ เนาะ ออมก็ อาชีพหลักก็คือโค้ชออมนะคะทำ personal brand แล้วก็ image นะคะ สร้าง personal brand แล้วก็ปรับภาพลักษณ์นะคะออมทำอยู่ในวงการนี้มาเข้าปีที่ 6 แล้วค่ะ แล้วก็ด้วยอาชีพจริงๆทำ service แบบว่าให้ลูกค้านะคะเป็น CEO นะคะเจ้าของกิจการ
หันกล้องช้าค่ะลายตาแต่อยากถ่ายแบบว่าให้เห็นหลายๆคนเนาะพี่น้อง
อินฟลูเอนเซอร์ที่มี follower หลักแสนหลักล้านนะคะออมก็ทำมาหมดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะออมก็เป็นหนึ่งในทีมผู้บริหารนะคะ ของจิตภักดี sunscreen นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ จะมาถ่ายทอด sharing แล้วกันเอาประสบการณ์ที่ทำงานมานะคะ 6 ปีนะคะ
ขอให้กิจการรุ่งเรืองเฮงๆปังๆนะคะนุซี่ FC นุซี่ดีเจภูมิจ้า
ในเรื่องของการสร้างตัวตนนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ในเรื่องของการสร้างปรับภาพลักษณ์นะคะ ให้ทุกคนเลยนะคะ
ยอดขายปังๆร่ำรวยเด้
วันนี้ถ้ามาเรียนแล้วแบบ
อ
เฮ้ยได้การสร้างตัวตนได้ทุกอย่างกลับไปทุกคนว่าคุ้มไหม เออคุ้มแล้วขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
วันนี้คุณนุชสวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณโค้ชออมครับ คนต่อไปครับทีม Product คุณนุ๊กครับทีม Product
คุณนุกค่ะคุณนุก
นุ๊ก
สวัสดีค่ะนุกนะคะ อยู่ใน part ของโรงงานเนาะคือนุกอะ
ตอนนี้ผู้บริหารยังไม่ได้
อาชีพ อะไรดีเนาะ ก็คือเป็นเจ้าของโรงงานนะคะก็เป็นเจ้าของโครงการหมู่บ้านเนาะ
พูดเลยนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะทุกคน ถือกล้องนี่เป็นห่วงมาก
ก็คือมาทำเป็น partner ของนุกนะคะ
ทุกคนต้องเข้าใจนะ
ก็คือเป็นทำในเรื่องของ product
ว่าแบบ
แล้วนุกก็เป็น R&D ด้วยนะคะแล้วก็เป็นเจ้าของงานด้วยงงไหมสลับไปสลับมาเนาะแต่ตื่นแล้วเนาะ
ไม่มีที่ตั้งกล้องค่ะตอนนี้
โอเคค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมชื่อบางนะครับผมก็จะดูแลในระบบหลังบ้านครับผมระบบแอดมินที่พี่ๆตามบัตรตัวแทนกันนะครับอย่างนี้
ยินดีด้วยครับสำหรับก้าวเล็กที่เริ่มเดินกิจการปังๆครับขอบคุณมากค่ะ
ที่ไม่มีปัญหาเลยครับผมครับผม วันนี้เราจะมาแชร์ระบบจัดการหลังบ้านแบบใหม่ครับที่ทางแบรนด์ได้ลงทุนไปอยากฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ใครที่อยากเมนให้กำลังใจสามารถเมนเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่นุชเข้ามาตามอ่านแน่นอน
กี่ร้อยล้านลงทุนไปกี่ร้อยล้าน
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะ
150 ล้าน สุดท้ายครับผมก๊อฟครับจิรายุอัศนาครับ ปัจจุบันเป็นผู้บริหารบริษัทโฆษณาครับเป็นเจ้าของบริษัทโฆษณาพูดง่ายๆนะครับชื่อ Dexter Bangkok แล้วก็เป็นหนึ่งใน partner ของ
ติดตามตลอดครับ
จิตภักดี sunscreen
ชอบดูขอบคุณมากค่ะ
ทำโฆษณามาปีนี้ปีที่ 16 แล้วครับถ้าผ่านสายตาพี่ๆทุกคนก็คือมี
ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับขอบคุณค่ะ
DTAC Testo SCB อู้เยอะมากครับ200 กว่าแบรนด์ จะเอาประสบการณ์ทุกอย่างในชีวิตมอบให้พี่ๆทุกคนณ2วันนี้ โอเค
ก็นะคะได้รู้จักกับพี่ๆทุกท่านไปหมดแล้วนะคะ ค่ะเอาไปเก็บค่ะ
ขอเสียงตบมือให้เหล่าผู้บริหารแล้วเดี๋ยวเราจะได้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเจอแต่ละคนอีกทีหนึ่งเชิญครับ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ แล้วก็นะคะลำดับต่อไปเราจะทำการรู้จักตัวแทนของแต่ละบ้านแต่ละท่านไม่ต้องห่วงนะคะได้แนะนำตัวทุกท่านค่ะแต่ทีนี้เราจะแนะนำตัวกันแบบธรรมดาไม่ได้ไม่สมศักดิ์ศรีจิต
ต้อง ไม่ได้ ไม่ได้
ดีใจจัง
ภักดี sunscreen
ถูกต้อง
ชอบนุชมากชอบคนแบบนี้พอเห็นแบบนี้นะ
เราต้องแนะนำตัวแบบ Miss Grand
มิสแกรนด์
ดีใจด้วยมากขอบคุณมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างที่ตัวแทนเดี๋ยวองค์มีตัวอย่างให้ดูบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ
มีตัวอย่างให้ดูด้วย
คุณ
แนะนำตัวยังไงแบบ Miss Grand นะคะเดี๋ยวองค์จะ
นุชชอบกลับมาแบบว่าอ่านเม้นต์บ่อยๆนะคะทุกคน
ให้
ขอไมค์ข้างหลังมีไมค์ไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะให้นะคะมิสแกรนด์ท่านนี้ที่มาจากบ้านนนเสาขวัญนะคะช่วยแนะนำตัวนะคะ
เดี๋ยวดู
แม่ครัวหัวร้อนก็มา
ตัวอย่างนะครับ
เดี๋ยวแนะนำตัวเอาแบบ
ขอยืนด้วยครับผม
ขอยืนด้วยค่ะ
มิสแกรนด์ครับ เสียงตบมือให้มิสแกรนด์หน่อย
อุ้ยเขินจังเลยค่ะ อุ้ยเขินมากเลยเริ่มเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำนะคะหรือว่าแม่ครัวหัวร้อนนะคะ มิสแกรนด์บ้านโนนแสน อะไร นี่กูก็ขนลุกแล้วนะ มึงจะมาใส่ผ้าอีกเหรอเอาเหรอเอาไหม เอาก็เอา อะไรจะเกิดอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
ดิว ถ่าย
เอาแล้วนะ ไปค่ะดนตรีกับว่ามีอย่างให้ฉันเลย
ตื่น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 
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำนะคะมิสแกรนด์บ้านโนนแสน
เราดูทุกอย่างที่นุชลงรู้เลยว่าคนแบบนี้คือจิตใจดี
เอาจริงๆนะ คลาสเราอะนะ
ค่ะ
ข้างๆอะเดี๋ยวเขาจะเดินมา
มาก เห็นตั้งแต่แรกน้ำตาไหลด้วยทุกอย่าง
เดินมาแบบ ร่วมสนุกกับเรา
ไล่พวกเรากลับไปค่ะ
อ๋อ thank you ทีหลังไม่ต้อง
เซฮายหน่อยค่ะเซฮาย
เดี๋ยวเราเป็นตัวแทนบ้านดีกว่าดีไหม
ค่ะอันนี้คือเป็นตัวอย่างแบบตลกตลกฮา ใช่ค่ะ
เป็นตัวแทนแต่ละบ้าน มาแนะนำว่าบ้านไหนนะครับจะเป็นแม่ทีมก็ได้นะแนะนำตัวเองว่ามาจากบ้านไหนนะครับดีไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะเราเริ่มกันเลย เอาบ้านนี้ก่อน
โอ้ยกมือกันละนาวเลยมีแต่คนแบบอยากออกมาร่วมสนุก
คุณอา
จะบอกว่าทุกคนเก็บเป็นคอนเทนต์ได้นะ
มีเพลงให้ไหม เพลง
ค่ะ
เนี่ยคือคอนเทนต์ที่ดีนะ ก็มีแกนสิเอาแบบเป็นตัวเองที่สุด
เอาแบบเป็นตัวเอาแบบเป็นตัวเอง สวัสดีค่ะคุณโฟจากบ้าน คุณโฟจากบ้านคุณโฟ
เออ
สวัสดีค่ะ
เอาเป็นชื่อตัวเองแล้วก็ จังหวัดก็ได้
ค่ะ
อยากไปมากค่ะ เราคนหนึ่งตัวแทนติดที่ระยะทาง
เชิญเลยค่ะ
ไว้โอกาสหน้านะคะ
เพลง
ในอนาคตอาจจะมีงานสัมมนาจัดขึ้นอีกแน่ๆเลย
ถ้า dead air ดันขึ้นค่ะ ถ้ามีคนพูดดันลงค่ะ
แนะนำตัวให้เพื่อนรู้จัก
เขาเปิดเพลงเบาอ่ะ
สวัสดีค่ะ โฟนะคะจาก dealer โฟค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะต่อไปเป็นตัวแทน
บ้านไหน
แต่เขาเปิดแล้วเขาก็
แถบนี้บ้านไหนอีก
ปิดเพลงอ่ะ
นี่ผมเจอแล้วผมเจอแล้วอย่าหลบสายตาผม หยกกี้ อ่ะขอไม่
คุณอุ้มสวยมาก
ลุกขึ้นเลยค่ะ ถ้าหมุนตัวได้ก็ดีค่ะ
คือไม่ต้องอายนะ วันนี้เราจะ เรียกว่าอะไรอ่ะ open ที่สุดละเพราะเดี๋ยวเราทำคอนเทนต์กันเนาะเราต้องกล้าแสดงออก เอาเต็มที่เลยครับ
สวัสดีค่ะหยกกี้ dealer หยกกี้จากระยองค่ะ
เอ๊ อ่ะบ้านไหน บ้านไหนอีกส่งตัวแทนก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
เออ คือไม่จะเป็นแม่ทีมก็ได้จะเป็นลูกทีมก็ได้
ใครอยากจะถ่าย
หรือเรามาทั้งแก๊งยังได้เลยนะ
ใช่
เออบ้านนี้ทางนี้
อ่ะด้านหน้าเลยค่ะ
วันนี้คุณสมพงษ์ไม่ได้มานะคะ
ตรงนี้ก่อน
คุณอุ้มมาคนเดียวจ้า
มา
อยากเป็นตัวแทนบ้างจังเลยค่ะ ต้องทำยังไงคะ
พร้อมกันได้นะ
ทัก
ค่ะ
ทักแชทแอดมินเลยนะคะ
นี่ค่ะ
เพราะว่าแบรนด์ของเราต้องบอกอย่างนี้ว่าเจ้าของ
สามารถทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะ ทักแชทเข้ามาใน
เพราะ
จิตภักดี หรือว่าไล่จิตภักดีก็ได้ค่ะและจะมีแอดมินคอยส่งลิงก์ให้สมัครนะคะ
อ่ะทุกคนลุกขึ้นพูดหน่อย CEO ขอเร็ว อ่ะบ้านพี่วี
อ่ะมีแล้วค่ะ
อ่ะบ้านพี่วีก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
นี่
เ
คนหมอลำเก่าเว้ย
ออ
dealer วิค่ะ ภูวิจากบึงกาฬ
แล้วครูไม่ได้มาคนเดียวนะคะ
ครูชมพู่ค่ะ
ครูชมพู่เชิญเลยค่ะ
ถ่ายให้ด้วยนะ
เดี๋ยวขอพูดได้ไหมดูบ้านนี้ เก็บทุกช็อต
ใช่
ค่ะทำตามเลยค่ะไปลงคลิป
นี่คือตัวอย่างที่ดีนะคะ คือทุกช็อตคือคอนเทนต์ คือถ่ายได้ตลอดสามารถเอาไปซอยอาเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชมพู่นะคะ จากทีมคุณครูวิบึงกาฬเหมือนกันค่ะ
หลายท่านอาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตานะคะป้าผู้ของเรา นั่นก็คือแฟนของไอ้มุสโลของโกนะคะ อันนั้นตัวแทนบันไดน่ะสูตรสีน้ำเงินน่ะ
เออ เออ
มือแรก
มี
บ้านใหม่เด้อมือแรก
บ้านบ้านหลายหลังอ่ะมีบ้านเล็กบ้านน้อยด้วยไหม
แขกรับเชิญกิติมาศักดิ์ยังไม่มาหรอคะ
บอกนะคะมือแรกบ้านไฟใหม่เด้อเจ้า
กำลังมาค่ะ เดี๋ยววันนี้ดีเจภูมิกำลังเดินทางมาค่ะ
เชิญเลยค่ะ
จะถามหลายบอกไว้
ค่ะน้องใหม่จาก
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งข้างหน้า
เอ๊ นี่เดี๋ยวดูคนสุดท้าย คนสุดท้ายจะแรงที่สุดเลย อันนี้บอกเลยนะ อันนี้ตัวแทนลำดับ 001 เขาจะไม่แผ่วให้กับพวกเรา เขามาเพื่อฆ่านุชซี่ เขามาเพื่อปราบอุงปันสุข เขาคือแพรรี่
ค่ะพี่ ค่ะสวัสดีค่ะที่แพรรี่นะคะจากทีม dealer แพรรี่ค่ะ
อ่ะเรารู้จักกันแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็ทำความรู้จักกันครับ มีชื่อที่หน้าอกแต่ละคนก็ทักทายกัน เพราะว่าเราอยู่ในครอบครัวเดียวกัน
ใช่ค่ะแลกเปลี่ยนประสบการณ์พูดคุยแล้วก็สามารถแนะนำกันได้เกี่ยวกับคอนเทนต์หรือว่า
นะครับ ข้อมูลต่างๆ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูล การซื้อ การขายลูกค้าเป็นยังไง วันนี้สิ่งที่เราจะได้แลกเปลี่ยนกันนะครับ คือสิ่งที่เขาเรียกว่าพฤติกรรมผู้บริโภคที่เราจะได้ บางบ้านเจอปัญหานี้ บางบ้านเจอปัญหานี้ วันนี้เป็นวันที่เราได้เจอกันพบกันได้คุยกัน ผมอยากให้ทุกคนคุยกันเยอะๆเนาะจะได้รู้ว่าเฮ้ยบ้านนี้
ยินดีด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขายของยังไงทำไมบ้านนี้ขายปังจังเฮ้ยทำไมบ้านนี้เขามีเทคนิคแบบนี้ผมว่าอย่างเงี้ยเป็นการที่แลกเปลี่ยน
ปังๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่
แชร์กันนะครับ
เพราะว่าเราคือครอบครัวเดียวกันนะคะ
เดี๋ยวตอนบ่ายสิมาทายให้เบิ่งอีกเด้อค่ะพี่
ใช่ใช่
แล้วก็ลำดับต่อไปนะคะ
น้อง
เชิญค่ะพี่กอฟ
ก็ ลำดับต่อไป ขอเชิญทีมผู้ผลิตครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของสรรพคุณสินค้าโรงงานอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเราจะไล่ลำดับไปเรื่อยๆวันนี้ agenda ของเราค่อนข้างแน่นนะครับถ้าใคร ง่วง หาว
ง่วงเหงาเหานอน
ง่วงเหงาหาวนอน
นะคะ
ก็หลับไปเลย
ใช่
<laughs> ขอเสียงตบมือให้กับทีมโรงงานครับผม
ให้กับ คุณนุกวรรณภายากิ้งนะคะเป็นฝ่าย product ของเรานะคะ
ขอเชิญครับ
เดี๋ยววันนี้พี่นุกจะมา พูดเกี่ยวกับถึงสรรพคุณสินค้าของ
น้ำปลาร้าแม่เหลียง
ใช่คณะปลาร้าแม่เหลียงที่ใส่ผงอะไรอะ
อะไรนะ
ตัวแทนต้องเปิดบิลเท่าไหร่คะ ตัวแทนเปิดบิลได้ตั้งแต่ 10 หลอดเลยนะคะ
เดี๋ยวเชิญพี่นุกนะคะพูดสรรพคุณของสินค้าจิตภักดี sunscreen ได้เลยค่ะ
ลงทุนเพียง 2,000 บาทค่ะ
ได้คือจริงๆแล้วนุกอะมีเภสัชกรมาพูดนะคะแต่วันนี้มาเล่าให้ฟังก่อนว่านุกอะเป็น
เห็นแบบนี้อยากเป็นตัวแทนเลยอบอุ่น
พี่นุ๊กขอไมค์เข้า ไม่เข้า
ใครสนใจอยากเป็นตัวแทนนะคะ
ยก
อย่าอมไม้นะคะพี่นุก
สมัครกันเข้ามาได้นะคะทักมาที่
โอ้ยแต่ละคนอะเนาะ
แนะนำตัวอีกทีนะคะนุกนะคะนุกอะเป็น partner ของจิตภักดี sunscreen เนาะ
ไล่เพจไล่จิตภักดีค่ะ เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยส่ง contact ให้ add ไลน์แล้วก็ไปคุยกับแอดมินนะคะ
ในส่วนของโรงงานก็มีหน้าที่อะไรก็คือ Research and Development
แปลค่ะ
Product วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้านะคะก็คือทุกขั้นตอนเลยก่อนที่เราจะผลิตสินค้านะคะเราจะต้องทำการพัฒนาวิจัยอะไรแบบนี้ค่ะนุกอะคือจบ R&D วิทยาศาสตร์เครื่องสำอางโดยตรงเลยแล้วก็เป็นเจ้าของโรงงานชื่อ CCP Laboratory นะคะ ก็ทำใน วงการเครื่องสำอางมาทั้งหมด 14 ปีค่ะ แล้วก็ได้มา partner กับน้องนุชเนาะแล้วก็ได้คิดค้นครีมกันแดดนี้ขึ้นมาค่ะ ทีนี้นุชเลยอยากจะบอกว่าด้วยความที่เราเป็น
ช่วยแชร์ให้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไปจ้างผลิตแล้วก็มาขาย
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ทุกอย่างจากแบรนด์
ขอบคุณค่ะ
ที่หนึ่งนะคะนุชก็ค่ะเราต้องไปดูงานเนาะ
เหมือนเจเจอุ้มยังไม่ตื่นขอน้ำกระตุ้นให้พิมหน่อยค่ะ มือหนีคืนหนีประพาแน่นอนค่ะพี่น้อง
สารสกัด
เดี๋ยวคืนนี้เราจะมี after party กันด้วยนะคะ
จริงๆแล้วเดือนหน้าเรามีบอกเนาะเราก็ไปเกาหลีนะคะ
ไปดูงานเหรอคะ
ไปเที่ยวครับ
ไปดูงานเนาะเป็นงานIn Cosmetic ที่เกาหลีนะคะ ก็คือจะเป็นงานที่เขาจะมาโชว์สารสกัด ก็คือแบบแต่ละประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาจะทำคิดค้นนวัตกรรมของตัวเองมา แล้วเขาก็จะเอามาโชว์ในงานนี้แล้วก็จะมีประกวดใครได้นวัตกรรมที่
สวัสดีค่ะ
ได้รับรางวัลอะไรประมาณเนี้ยก็จะมาโชว์ในงานนี้เนาะเราก็ผมที่แล้วก็น้องพุทธนะคะ แล้วก็น้องอูมเนาะเราจะไปดูแล้วก็เราจะ
มีแต่คนบอกว่าอยากสมัครตัวแทนเลย
ครับ
อบอุ่นอยากมาวะสัน
ยินดีต้อนรับครอบครัวจิตภักดีวันนี้กำลังหลุ้นนะเหมือนโรงงานผลิตอยู่เนาะ
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า
เนาะ
ไม่ค่อยได้ยินค่ะ พูดเบาค่ะ
อันที่สองในเรื่องของต้นทุนค่ะ เนื่องจากรู้นำเข้าสารสกัด
ที่เพชรบูรณ์มี dealer หรือยังคะ ที่เพชรบูรณ์
มาด้วยจากพี่น้อง
ราคาดีแล้วก็แต่คุณภาพนี่คือเกินราคาแน่นอนเนาะ
สนใจ
ใครใครเป็นตัวแทนสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะตอนนี้ มาดึงลูกค้าไปเลยค่ะ
ให้ความรู้เรื่องกันแดดเราได้อะไรใช่ไหม
จำกัดจำนวนตัวแทนไหมคะ เห็นแบบนี้อยากเป็นเลยค่ะกำลังศึกษา ตอนนี้ก็จริง ๆ ก็จำกัดจำนวนนะคะ ถ้าอยากสมัครต้องรีบสมัครเลยค่ะ ก่อนที่จะเต็มจำนวน เพราะตอนนี้มีคนสนใจเข้ามาเยอะมาก
นะคะ เดี๋ยวก็จะเป็น part ต่อไปเนาะจะมาแนะนำว่าอะไรเงี้ยแล้วเราเก็บเกี่ยวความรู้ตรงเนี้ยทำคอนเทนต์
ครับ
ลุ้นว่าจะพูดช็อตไมค์ตอนไหน
ก็อยากให้ทุกคนนะคะ
มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
ขายครีมกันแดดเนาะอยากให้ทุกคนหนึ่งรู้จักสารสกัดของตัวเองสองรู้ว่าจริงๆเราขายครีมกันแดดเนี่ยแล้วเราช่วยอะไรเขาได้บ้างนะคะ อันนี้อาจจะเป็นวิทยาศาสตร์นิดนึงเนาะเพราะเรามาทางวิทยาศาสตร์เราก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะคะแชร์พวกนี้เอาไปให้ลูกค้าเราเพราะจริงๆกันรู้สึกแบบรู้แล้วตั้งแต่ทำสินค้าเลย ว่าเราอ่ะจะทำสินค้าที่ดีให้กับผู้บริโภคจริงๆ
ครับ
เราจะไม่หลอกลวงผู้บริโภคอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่านุกทำมามันมีจรรยาบรรณตรงนี้ด้วย แล้วก็ในวงการที่ 14 ปีที่ทำมาก็ไม่อยากให้เสียชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ย
พี่ภูมิไม่มาเหรอครับ พี่ภูมิกำลังมาค่ะ
คือเข้าใจในสินค้าของตัวเอง
ห้องจัดงานสวยจังเลยครับ
ถ้าเรารู้สึกว่าโอเค
ขอบคุณค่ะ วันนี้ตั้งใจจัดงานกันมากเลยค่ะ มี backdrop ถ่ายรูปสวยๆด้วยค่ะ ร้อยเอ็ดมีตัวแทนไหม
ลูกค้าได้ด้วยเนาะแล้วก็มันช่วยอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย
ตอนนี้นะคะ ใครที่เป็นตัวแทนนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลย
มีคำถาม
สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
อยากจะแชร์
เปิดเผยตัวตนมาเลยค่ะ ใครอยู่จังหวัดอะไรกัน บ้าง
ได้นะครับถามได้คุยได้ใครอยากถามยกมือถาม
สามารถไปคอมเมนต์ในเพจและจิตภักดีได้นะคะ ว่ามีตัวแทน101ไหมเดี๋ยวจะมีตัวแทนเขาจะมาคอมเมนต์ว่า
นุกกินข้าวยังคะ
อันนี้ถามได้ไหม
ถามได้นะคะถามได้ค่ะยังค่ะ
โค้ชออม
สวยเนาะ
คือตอนนี้ค่ะ
วันนี้จัดที่ไหนคะ
ของเรา
อาจจะเขิน
ปังมาก
เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงแรกๆเดี๋ยวเราจะสนิทกัน
งานนี้จัดที่รามอินทราค่ะ
เก๊ๆกังๆ
ช่วงนี้เราอาจจะต้องทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง
ใช่
ให้ทุกคนแบบว่าผ่อนคลาย
ค่ะแล้วก็
จัดที่โรงแรมนะคะ ประธานเจซีมาไหมคะ ก็ไม่แน่นะคะ เดี๋ยวต้องรอดูสำหรับคนที่มาวันนี้ dealer ที่แบบสมัคร dealer เข้ามาวันนี้ได้รับสิทธิพิเศษเยอะมาก
ไม่อยากให้คนเครียดเนาะ
ใช่
เพราะว่าจะได้เจอกับ
เครียดบ้างยกมือขึ้นค่ะ
แขกรับเชิญ
เครียดค่ะ
มากมาย วันนี้ไอวุสโลไม่โคหัวร้อนก็มา ดีเจภูมิก็มา เจอุ่มก็มา
วันนี้เรามียาสีฟันจากโรงงานมาแจก
ทีมงานคุณภาพ
เอาเล่นเกมกันดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
มาใครเล่นเกมเล่นเกมกันดีกว่า
ใช่
พิธีกรชายใครคะพี่ก๊อฟค่ะ พี่ก๊อฟเป็นฝ่ายการตลาดนะคะ
เอ้ยวันนี้เรามีของรางวัลมาแจกมากกว่า2 ล้านบาทเลยนะคะ
200,000
บ้านเนาะบ้านดีวดีหนึ่งหลังก็ไม่ใช่เนาะ
พูดแล้วนะ
ไม่ใช่เนาะ
อ่ะขอเชิญของรางวัลก่อน
ตัวแทนทางเกาหลีว่ามีตัวแทนเกาหลีด้วยนะคะทุกคน
ไล่ไปจากเล็กไปใหญ่
ใครอยู่เกาหลีอยากลองครีมกันแดดจิตภักดีนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลย
แต่ว่าวันนี้มาแจกให้
สั่งซื้อกับตัวแทนได้เลยนะคะ สั่งซื้อกับตัวแทนคือราคาพิเศษ 285 บาทนะคะ
ถ้าไม่ใช้
แต่ถ้าสั่งซื้อผ่านเพจนะคะ ผ่านเพจเราโดยตรงจะราคาเต็ม 320 บาท ยังไม่รวมค่าส่ง
ฟันนี่แบบเหมือนข้าวโพดเลยนะ
โคราชมีตัวแทน
เรียงสวย
คะ
เหลือง
ตัวแทนโคราชแสดงตัวหน่อยนะคะ
นี่นะเนาะ
คอมเมนต์ที่คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีตัวแทนคอยคอมเมนต์ว่าแบบมีของเป็นตัวแทนจังหวัดอะไรอะไรเงี้ยค่ะ พี่นุ๊กเปล่าคะพี่กรณ์ใช่ค่ะ
เอา งี้เอางี้
เกมเลย
ถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
เออใช่
เสื้อยืดจิตภักดีสวยจังสวยจริงค่ะเสื้อยืด
ตอบยกมือตอบ
อันนี้ใครตอบไม่ได้ต้องพิจารณาตัวเองนะคำถามข้อที่หนึ่งค่ะ
จิตภักดี
กันแดดจิตภักดี sunscreen มีปริมาณ
ตอนนี้กำลังเล่นกิจกรรม
โอ้เอาใหม่
กิจกรรมแจก
เอาใหม่
แจกของรางวัลนะคะ
ทางนี้ขึ้นก่อน
เอ๊15 กรัม
ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
อ่ะแจกแจกแจก
ตะกี้นะคะแอบมีการไซโคนิดนึงนะคะ
ให้อีกไหมหรือว่ายังไง
เอาลอง
มีตัวแทนศรีสะเกษสนใจทักแชทได้จ้า ใช่เลยค่ะ
CEO จิตภักดี
ใครสนใจอยู่จังหวัดอะไรสามารถนัดรับตัวแทนได้เลย
แม่เขาชื่ออะไร
มีตัวแทนที่ลาวนะคะ
พร้อมกันอ่ะ
หนึ่งสอง
สองสาม
ยังไม่สามหนึ่งสอง
ว้าวว้าว
เปล่า
ว้าวแล้วว้าวแล้วว้าวแล้ว
เอามือมาไว้ทั้งโต๊ะ
ว้าวแล้ว
เอามือมาไว้ทั้งโต๊ะเลยค่ะ
ว้าวแล้ว
หนึ่ง สองสาม แม่อะไรผู้ใดผู้ใดเริ่มกับมัน
เอาใครมาไกลที่สุด
เมื่อกี้ใครยกมือ
ค้างไว้เลยค่ะ
ยกมือไว้ยกมือไว้
ใครนะคะใครมาไกลที่สุดคะเดี๋ยวให้คนไกลที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 หยุดหยุดเลยหยุดเลย
อันนี้คือปกติ
ขอทานโทษนะคะ
โทษครับ
เมื่อเช้าไม่ได้กินยาเนาะ
ใช่
ยกมือค้างไว้ค่ะ
สนใจตัวแทนระยองค่ะทัก inbox ได้เลยนะคะ
มกหมูมน
อะไรของมึง
หักคอ คนใส่หน้านกกดหน้านก กดหน้า ลิง หน้าลายหน้า ผีพายหน้า หน้า หยอกยอมแยะ ไม้
กลัวคืนนี้ไม่ได้แล้ว
หรือไม้เตาะไก่ตอ
พอเนาะพอเนาะ
คนไหนล่ะ
เอาคนนั้นค่ะ
คนนั้นนางมา
เดี๋ยวไป
ข้างเสื้อขาวค่ะ
คนไหนนะคะ
เสื้อขาวค่ะ
คือเมื่อกี้
สนใจตัวแทน
เขายกจนไม่เอาแล้ว
inbox ได้เลยนะคะ
เออไม่เอาแล้ว
สามารถ inbox มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมี หรือสามารถสมัครกับตัวแทนได้เลย
ถอดได้นะร้อนเลยใช่ไหม
ยายแดงค่ะ
ยายแดงก็มานะคะวันนี้
อ่ะเหลืออีกสัก2 นาทีได้ไหม
หลานๆกันมากค่ะ
เหลือกี่นาที1 นาทีไม่ได้แล้วเอาสักหลอดไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ยกมือแย่งกันตอบไม่ได้ไปคนละกี่หลอดคะ
คนละหลอด
หนึ่งหลอดก็หนึ่งหลอด1 เดือนใช้แค่
ซื้อเอาก็ได้
อ่ะโอเคงั้นลำดับต่อไปขอเสียงตบมือให้คุณนุ๊กก่อนเนาะวันนี้เราจะส่งเขากลับบ้านก่อนนะนอน
ไปยืนเป็นอนุสาวรีย์อยู่ด้านหลังนะคะพี่นุ๊กขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้พี่นุ๊กด้วยค่ะ
ขอให้กิจการขยายใหญ่โตเฮงๆปังๆนะคะขอบคุณมากค่ะ สนใจตัวแทนกทมค่ะ
โอเค ช่วงต่อไป
inbox ได้เลยนะคะ
เราเป็นช่วงเชิญเภสัชใช่ไหมครับ
ตอนนี้กันแดดเรายังขายเหมือนเดิมนะคะ
เอาไม่ใช่เอาเชิญคุณแม่
แต่ถ้า
เภสัช
แล้วก็ช่วงต่อไปนะคะก็เชิญทีมตัวแม่นะคะประสบการณ์กว่า
ซื้อกับ ตัวแทนจะขายในราคาพิเศษ 285 บาท
20,000 ปีเอา 20,000
250,000 ปีนะคะแก่กว่า
แต่ถ้าซื้อกับ
250,000ปี
ไดโนเสาร์อีกนะคะไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้วนะคะแต่ว่าคุณแม่ยังอยู่นะคะ
เพจหลักเลยจะเป็นราคาเต็ม 320 บาท ยังไม่รวมค่าส่งนะคะ
นั่นคือคุณจารุวรรณคงประเทศนะคะเป็น sales director บริษัท โฟร์บิวตี้ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ เป็นอย่างมากมันลอยมากงามแห้ง ค่ะโอ๊ตค่ะไปค่ะไป ธรรมดาไม่ได้ค่ะ
ไม่มีเนื้อหา ใครได้รับหนังสือเล่มนี้แล้วบ้างคะ ใครได้แล้วบ้างยกมือหน่อยค่ะ ออแกนได้ยังอ๋อออแกนได้เป็นตัวแทน ได้ครบทุกคนหรือยังคะ
พี่ลุงถามก่อน ตั้งใจฟังนะคะ ของรางวัล200,000 กว่าบาทนะคะ
ซึ่ง
ใน part ที่
แล้วกระซิบทำไม ไม่มันยิ่งเบาๆอยู่
ถามใครเคยเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายมาก่อนแล้วบ้าง ยกมือ ยกมือเลย ยกสูงสูงเลยค่ะ หนึ่งสองสูงสูงเลยนะคะ
ที่ว่างๆตรงนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีใครมานะคะ คือตอนนี้กำลังเดินทางมาพอดีว่าตัวแทน dealer เรา
ไม่ถึง
มีหลายจังหวัดนะคะ อาจจะเดินทางมาไกล
บ้างคะ
บางคนก็เป็นเบาหวานบางคนก็
เป็นความดัน
ไข้หวัดใหญ่มาบ้างค่ะ
เบาหวานความดัน
บางคนวันนี้ก็เป็นโควิดนะแม่
เอาตรงนี้ที่เคกันเลย ก็ครึ่งหนึ่งเกินครึ่งที่ไม่
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนบ่ายจะมาไลฟ์ให้ดูอีกรอบนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
นะคะโอเค จะบอกว่าจริงๆ
เดี๋ยวตอนบ่ายเด้อพี่น้องสิมาไลฟ์อีก
หรือออฟไลน์
ตอนบ่ายแล้วก็ตอนกลางคืนนะคะ วันนี้เราจะไลฟ์สามรอบ ตอนกลางคืนคือ after party เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ให้ดู
อยู่ในแบรนด์นี้
รอติดตามกันด้วยนะคะ
ที่เคยอยู่แบรนด์
เดี๋ยวขอไปก่อนนะคะ
มีปัญหาเรื่องของการ
พี่ภูไม่มาพี่ภูไม่มาเหรอคะ พี่ภูมิกำลังมา
ใครมีปัญหาปิดการขายยกมือพี่หน่อยครั้งหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะทุกคน เจอกันอีกทีตอนบ่ายนะคะ แล้วก็ตอนเย็นค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ปิดได้แต่285 บาท